อยู่โดย
เอ อ นอนอยู่นี่เนาะ
อืม
อยู่มาได้จักปีแล้วอยู่นี่ฮะ
ก็อยู่มาเรื่อยๆตั้งแต่ผัวเสียพู้นแหล้ว แล้วก็ ทำอิฐหั้นบ่ทันได้มีตูบ เอ่อ ไปเรื่อยเลยนะ ย้ายแบบว่าข้อยไปเฮ็ดกินให้เพิ่นซั้นแล้วก็เอาลูกไปนำ ย้ายไปเรื่อยไปเรื่อยแหละ
อ๋อ
เออ อั่น ขออนุญาตถามเด้อเอื้อย
โดย ๆ
อั่น เป็นคนบ้านนี้เองบ่
โดย
โอ้ ผัวเอื้อยเดะซะ
เลาเป็นคนอันนั้นเมืองชล
โอ
เมืองชล
้
โดยเนาะ
เพิ่นเสียนี่เสียอยู่นี่บ่
เสียอยู่นี้
โอ
ตอนเสียก็
้
สิบ่ได้มีเรือนดอก เสียก็ไว้อยู่เรือนเอื้อย เสียอยู่เรือนเอื้อย
โอ
อืม
้
สวัสดีเด้อสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสู่คนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาพบมาพ้อสาวนวลมื้อนี้ทางสาวนวลก็เดินทางมาหาอีกครอบครัวหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็หลายช่องหรือว่าหลายคนเข้ามาหาทางเพิ่นแต่ทางสาวนวลก็บ่เคยเข้ามาจักเทื่อพ่อพี่น้องเอ้ยก็คือว่าเป็นครั้งแรกเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็สิเข้าไปถามไถ่ทางเอื้อยเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ก็คือรู้คร่าวๆก็คือทางเอื้อยเพิ่นนี่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือว่าอ่าผัวตายปะเนาะพี่น้องก็คือทางเป็นแม่หม้ายนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะโดยก็รู้ชื่อเสียงเรียงนามก็ยังบ่รู้พี่น้องเอ้ยอันนี้ทางสาวนวลก็สิเข้าไปโอ้ไปลมหรือว่าถามไถ่ทางเอื้อยเพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะโดยจั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางสาวนวลเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยอ่ะจั่งใดก็ไปลุ้นไปชมพร้อมกันเลยพ่อพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวไปเรื่อยๆ
สาวนวลแฟนเพิ่นเนาะ
อยู่เรื่อย
อ่ะสบายดีเด้อ
สบายดี
โดยสบายดีทาง
สบายดี
สบายดีเนาะเนาะ
สาวมุกเด้อ
โดย
น้องบ่าวทา
สบายดี โดย
มานำกันพ่อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
แล้วถ้าเคยเห็นแต่ในคลิปเนาะ
แม่น
อ่า ผู้แรกแรกเข้ามาหาเอื้อยนี่คือผู้ใดหั้นน่ะเอื้อย
โอ้ย คือสิแม่นบ่เสี่ยง ข้อยก็บ่จื่อดอก ข้อยคนหลงหน้าหลงหลัง
คือบ่
อ้าว
อ๋อ เพิ่นก็ลืมแหล้วเนาะ
ข้อยไปซื่อจื่อมันก็โดนแล้ว
เออ
ก็โดนแล้ว
อืม โดยๆ
บ่จื่อ
เอื้อยเพิ่นก็ลืมแหล้วเนาะ
โดย เอา ก่อนอื่นเนาะ อั่น ขอทราบชื่อเสียงเอื้อยก่อนเนาะ เพราะว่าทางเราก็มาครั้งแรกเนาะเพราะว่าเอฟ
แม่น
ซี เราก็น่าจะบ่เคยเห็น
แม่นแม่น
เนาะบางคนเนาะ
แม่น
โดยทางเอื้อยชื่อหยังเอื้อย
คือเอื้อยจิต คือเพิ่น อั่น ฮ้องอยู่ใน ในคลิปหั้นแหละ
เอื้อยจิตเนาะอืม
โอ้เอื้อยจิต
โดยเนาะ
อายุจักปีได้เอยจิต
สามสิบปลายแล้ว
โอ
โอ้้
มีลูกจักคน
ลูกสองคน
แม่หญิงเบิดสองบ่
อืม
โดย
ชื่อน้องหยังน้อ
อืม
หลิงหลิงกับตุ้ยนุ้ย
ชื่อ
เออตุ้ยนุ้ย
อ๋อ <chuckles> ชื่อม่วนเนาะ
โอ้ยเป็นตาแพงแท้
ตุ้ยนุ้ย
ชื่อลูกเพิ่น
ชื่อตุ้ยนุ้ย
เอ อ นอนอยู่นี่เนาะ
อืม
อืม
อยู่มาได้จักปีแล้วอยู่นี่ค่ะ
ก็อยู่มาเรื่อยเรื่อยตั้งแต่ผัวเสียพู้นแหล้ว แล้วก็ ทำอิฐหั้นบ่ทันได้มีตูบ เอ่อ ไปเรื่อยเรื่อยนะย้ายแบบว่าข้อยไปเฮ็ดกินให้เพิ่นซั้นแล้วก็เอาลูกไปนำ ย้ายไปเรื่อยไปเรื่อยแล้ว
อ๋อ
เออ อั่น ขออนุญาตถามเด้อเอื้อย
โดย ๆ
อั่น เป็นคนบ้านนี้เองบ่
โดย
โอ้ ผัวเอื้อยเดะสะ
เลาเป็นคนอันนั้นเมืองชล
อ๋อ
เมืองชล อยู่ไสเนาะ
เพิ่นเสียนี่เสียอยู่นี่บ่
เสียอยู่นี้
โอ
ตอนเสียก็
อืม
้
สิบ่ได้มีเรือนดอก เสียก็ไว้อยู่เรือนเอื้อย เสียอยู่เรือนเอื้อย
โอ
อืม
้
โดย
แต่ว่านี่หั้นอยู่หมู่บ้านเอื้อยเอง แล้วดินที่เอื้อยอยู่นี่เดะสะ
อยู่ริมทาง
โอ
อ๋อ อ้ยู่ดินหนทางเนาะ
แม่น เด้ทางลงมา
แม่น อ๋อ
โอ
ขึ้น้ทางนี่สมุกทางลงมานี่
เออ ๆ ๆ
มาอยู่หนทาง แต่ว่าทางเอื้อยนี่มีดินแล้วเนาะ เราเบิ่งคลิปอยู่เนาะ
โดย
อืม
เบิ่งคลิปทางอ้ายอ้ายเพิ่นอยู่
อืม หาก หากได้ดินแต่ว่าตูบตีบยังบ่มีบ่
โดย ยัง
คือว่าทันได้ว่า
อืมได้แต่ดินก่อน
สิได้ไปอยู่พู้นเนาะ
โดย
อืม
อืม
ยังอยู่พี้ก่อน
คือแต่ก่อนน่ะ แต่คราวผัวยังนี่แบบไปเฮ็ดเวียกแล้วไปเรื่อยเลยแบบนี้บ่เอื้อย
บ่ แต่กี้นั่นแต่ผัวยังก็ปลูกตูบอยู่
อ
ปลูกืตูบน้อยอยู่
ม อืม
ก็สิส่ำนี้ประมาณนี้แหละ
อืม
อืม
ตอนคืนนี่คือสิร้อนแท้เนาะ บ่ร้อนบ่
ก็บ่ฮอด
น้ำในฟืนไฟใช้ใช้ซะนี่เอื้อย
อ๋อ มีไฟอยู่เนาะ
ใช้นำเพิ่นเดะ
มีไฟอยู่สามมุกนี่
อ๋อ
เสียช่วยเพิ่น
ขอใช้นำเพิ่น
อืม
เดือนละห้าสิบ
โดย ๆ
ต่อนำเพิ่น
น้ำเดะสะเอื้อย ใช้นำเพิ่นอยู่บ่ล่ะ
น้ำก็ใช้นำเพิ่น
อ๋อ
เอื้อยน้องบ่
อ๋อ
น้องก็แม่นแบบว่า พี่น้องทางผัว
โอ
อืม
้
น้องทางผัว
อ๋อพี่น้องทางผัวที่เมืองชลพู้นบ่ เออ
บ่ ทางผัวน้องสาวเพิ่นก็ต่อไฟมานำเขาคือกัน
โอ้
โอ้
ก็มาเสียช่วยกัน
โดย ๆ
โดย
อืม อือ
ตอนนี้ก็บ่แม่นของเลาเอง ไผต่อมาแต่เทิงพู้น
โอ
เออ ต่อมาแต่พู้นเนาะ
้
แม่น
อืม อั่น แต่ว่าอยู่ตามที่ทางบ่าวถารู้นี่เนาะ อยู่ในนี้อะ ทางน้ำนี่บ่มีน้ำบ่ บ่มีบ่เขตนั้น
แถวนี้น้ำบ่ได้เลิกเดะ
อ๋อ ก็คือทาง
น้ำสร้าง น้ำสร้างลาวนี่มีแต่สิฮอดบ่สามเมตรน้ำสร้าง
ทางนั้นซั้นเนาะ อ๋อ
ใช้น้ำสร้างติเอื้อย
แม่น
ย้านว่าคือบ้านนอกอุทัยหั้นน่ะ
อ๋อ
เออ ทางเทิงมันบ่มี
บ่มีน้ำเลยจากเขตนั้นน่ะ
อืม
บ่มีน้ำเลย
แถวนี้บัดมีเนาะ
ซุว่าคืออยาก
แค่นี้
บ่อนเพิ่นอยู่ก็ทึบทึบแหน่เนาะ
อืม
คือบ่อนป่า คือป่าคือดง
แต่แท้เพิ่นก็บ่ได้อยู่ไกลเนาะ เรา
แต่
แม่น
คิดว่าเพิ่นอยู่พู้นใดอันนี้
กี้ก็ แต่กี้แฮ่งที่เขาดุดเดะ เขาหากะดุดหม้องใดมัน
โอ
อ๋อ
แจ้ง
ทางหลังนี่แบบป่าเลยแม่นบ่
้
แม่นเขาหากะดุด
โอ้
อื
มีแต่ป่าแต่ดงเนาะ
ม
อยู่ว่าทางเอื้อยเพิ่นก็ อยู่นี่ก็อยู่นำกันสามคนเนาะ
โดย
ลูกสอง
โดย
เอื้อยกับเอื้อย
แล้ว มาหาเด็กไปไสเบิดแล้วเอื้อย
ไปโรงเรียน
อ๋อ ไปเรียน เข้าเรียนเบิดสองคนเลยบ่
โดย
อ๋อ
อยู่ฮอด ป. ใดเนาะเอื้อยเนาะ
ลูกสาวกกหั้นเรียนอยู่ ม. หนึ่ง ตัวน้อยอยู่อนุบาลสาม
ม. หนึ่ง อ๋อ
ไผไปรับไผไปส่ง
มีแต่เอาเงินค่ารถเสียนี่เอาเงินใส่น้ำมันรถให้เพิ่น เพิ่นไปรับไปส่ง
โอ
ก็ยาก
มานำกัน
้
ยากแหน่เนาะสาวมุกเบิ่ง
ว่ารถเสียบ่
โดย
ทางเราเบิ่งคลิปเนาะ
เออ
เบิ่งคลิปเบาเสียงบ่ อือ แม่นแหละเนาะเอื้อยเนาะ เบาเสียงบ่
มีแต่บ่เสียงกับบ่บุญนี่แหละเขามาเล่น
แม่นที่
อืม
ที่เอื้อยเว้านะ
ไปไสคือว่า อั่น รถเสีย เว็บไทยบ่เอื้อย
เออ แต่ว่าข้อยซื้อรถมือสอง
อืม
คลิปถ่ายยังใหม่ยังดีอยู่เดะสาวมุกเอ้ย ทางบ่าวถา อั่น ไปถ่ายน้อง อั่น
อืม อาจสิเป็นแนวอื่นแหละเนาะ
น้องน้ำใสเห็นเอื้อยเพิ่นขี่กายไปอยู่
อืม
ไปดินใหม่น่ะ
ข้อยซ่อมตลอด แปลงตลอดเดะ
อืม
เช็กมันตลอด
อ๋อ
อืม
ยามมันเพ
โอ้ บัดนี้มีคนยังมาลักเอาซ้ำเนาะ โอ้
หึ
ยเนาะ
คนลักรถจักรบ่
แม่น รถเลาเสีย
ไปซื้อของกิน
โอ
เสียโดนแล้วบ่หั้นน่ะเอื้อย
้
ฮอดได้เดือนหนึ่ง
ยังบ่ฮอดดอก หรือว่า
ห่าก็ประมาณสิบปลายมื้อนี่บ่เอื้อย
อืม ประมาณประมาณสองอาทิตย์นี่แหละ
ประมาณนี้แหละเนาะ บ่าวถาเบิ่งคลิปอยู่เนาะ
เสียอยู่ไสเดะ
อยู่ตลาด
โอ้ เอาอยู่ตลาดเลยนี่ กลางวันนี่
บ่ ตลาดแลง
โอ
ข้อยไป้ซื้อของกินให้ลูกตอนหกโมง หกโมงครึ่ง
บ่ได้ล็อกคอบ่
อ๋อ
แล้วก็ซื้อคราวเดียวนี่ประมาณสิบห้า สิบห้านาทีก็ซื้อ
อา แต่ว่าบ่ได้จอดในคิว
อืมไวดีซะเนาะ
บ่
อ๋อ ทางเอื้อยบ่ได้ฝากไว้
มันบ่มีหม้องฝากในตลาดแลงน่ะ
อืม
บ่มีใดบ่ทา
ก็บ่คิดเนาะเอื้อยเนาะ บ่คิดว่ามันสิเสียเนาะ
แม่น แม่น รถก็จอดหลายหลายอยู่
อืม
อืม
เต็มอยู่
เป็นหยังคือ อั่น มาถูกรถเราพอดีเนาะ
แม่น
อืม
โอ้ ก็ถือว่าเนาะ
เขาเจ้าซ่อมอยู่บ่เนาะ
อาจสิเป็นคนรู้จักนั่นแหละเนาะ
อืม
บ่แม่นดอกขี้ลักเขาเฮ็ดเป็นทีม
เราบ่รู้
คืออยู่บ้านหนองโกมนี่ก็ยังสิบปลายคันเขาเอา
ป๊า
โอ้ มื้อเดียวบ่
โธ่
มื้อเดียว คืนเดียวเขาเฮ็ด
ป๊าโต
โหดแท้เนาะ
เอาสิบปลายคันในคืนเดียว
แม่น เอารถ Hyundai ไปใส่เอาเลย
อืม
ป๊า
เจ้าจับทันบ่น่ะ
บ่ได้ทันเขา
โอ้ย ย้านซ่าแบบบ้านเราครั้งก่อนแหล้วสาวมุกเอ้ย
เออ ๆ ๆ ๆ แม่น
เอารถวีโก้ไปเอาเลยอันนั้นก็ได้
รถ Hyundai เขาไปใส่เอา
ป๊า
สิบปลายคันพู้นเขา
โพดโพเนาะ
โต
บ่ทันจักคน
คือมาย่อไวแท้เนาะ ความหนักของรถ
เขาเฮ็ดหลายคน บ่ได้เฮ็ดผู้เดียว
อื
เพื่อสิหาเงิน
ม
เป็น
สมมุติ
หาคำได้เนาะ
ทีมเนาะ
ว่าเจ้าซุกไปข้อยก็เอาไปต่อ ข้อยก็เอาไปต่อ
โอ
เจ้าซุกออก้จากนี้ข้อยก็เอาไปต่อ ข้อยก็เอาไปต่อ แบบนี้มันก็
อืม
ได้ เขาเฮ็ดเป็นทีม เขาเฮ็ดหลายคน
แม่นช่วยกันเนาะ
อืมเป็นตาย้านเนาะสาวมุก
เห็น ตำรวจเพิ่นเว้าเพิ่นลงมื้อนั้น
โอ้
เขาเฮ็ดเป็นทีม เขาบ่เฮ็ดผู้เดียวดอก
เวลายก ยกขึ้นรถก็คือพร้อมกันเลย จุบจับบาดเดียว
คือสมมุติว่าเจ้าขี่รถไปนี่ เขาแนมเบิ่งเจ้านี่ เจ้าจอดแล้วเขาก็บ๊ายบายนั่ง เฮ็ดคือเจ้าของ
โอ
ส่วนหลาย
โอ้
อัน้นี้ก็
โอ้ ๆ ๆ
จับบ่ได้เนาะ
แม่น
อื
เป็นตาย้านเนาะ
แม่นๆรถจักรรถหยังนี่ก็โพด
ระมัดระวังเดะ ไผก็ได้นี่
ผัดมาถูกครอบครัวเราซ้ำเนาะ
แม่นระวังอยู่เนาะ
อืม
<chuckles>
ทางเอื้อยก็แพงกระทับกระเที่ยอยู่เนาะ
ถือว่ามันยังใหม่อยู่เดะนี่เนาะรถลาวนี่แม่นบ่
พอได้ขี่ไปซื้อ ของอยู่ของกิน
ก็ใหม่ก็คือบ่แม่นเพราะข้อยส่ำใหม่แล้วข้อยเปลี่ยนตลอด เพราะว่าเงินทางผู้ใหญ่ใจบุญฝากมาข้อยก็แปลง
อืม
อืมเปลี่ยนนั่นนี่เนาะ
ตลอด เปลี่ยนนั่นนี่ตลอดเลย
คือว่าหม้องกลางหั้นนะเนาะ
โดย
ซื้อได้จักปีแล้วซั้นน่ะเอื้อย
บ่ได้โดนใด ซื้อหว่างเดือนแปดนี่
โอ
อืม้ ทางผู้ใหญ่เพิ่นบ่ซื้อให้นั่นครับเอื้อย
ยังบ่ทันฮอดปีซ้ำ
มีเงินแม่เพิ่นอยู่ต่างประเทศเพิ่นฝากมานำพี่น้องเพิ่น เพิ่นฝากมาแล้วเพิ่นเอาเงินมาให้ข้อย ข้อยไปซื้อเอง
โอ
ฝากเงินมายี่สิบเจ็
อืม
้
ดพันบาท
โดย
อืม
ยังใหม่ๆอยู่เนาะตาต้นเอื้อยอยู่เนาะ
อืม
อืม
คันว่ามีรถก็พอได้
แต่
อ่า เอารถไปส่งลูก
ไปส่งไปรับลูก
อืมเอื้อยออกมาแล้วบ่เห็นรถเอื้อยเฮ็ดแนวใดบัดนี้
ก็บ่จักแนวเฮ็ดหนิ เฮ็ดแนวใดก็คิดว่าตัวเองน่ะหลงหม้องจอดแล้วก็ท่า
อ๋อ อ๋อ
อ้าว <chuckles>
ค่ารถน่ะ
ให้รถมันบางเดะ รถมันหลาย
โอ้ว่าไผเอาเมือเอาเมือ แล้วบ่จื่อรถเจ้าของ
จื่ออยู่แต่ย้านว่ามันหลง ย้านเขาซุกเข้าไปในอิหยังหั้นนะ
โอ
ย้านว่ามันห้ลายเนาะ
มันหลายคัน
โอ้
อืม
ก็บ่ได้คิดหยัง
อืมทางเอื้อยก็คิดว่าเขาเจ้าซุกไปแล้วมันหลายมันสับสนกันเนาะ
แม่น
บัดนี้แบบท่าบัดนี้จนค่ำบ่เอื้อย
ก็ค่ำเติบแล้วก็โดนแล้วก็บ่เห็นแล้วก็จักแนวเฮ็ดแล้วก็โทรหานั่นแล้วก็จ้างสามล้อมาแล้วก็ตื่นมาข้อยก็ไปแจ้งความ
โอ้
อืม แต่กะบะก็พอแล้วเนาะ
โดยๆบ่มีกล้องวงจรบ่เอื้อยแถวนั้น
บ่มี
แถว
อืม
อืม
ลาวเราส่วนหลายบ่อยากมีดอกเนาะ
อืม
คันเสียแล้วก็คือ
น้อย
จบ
เสียเลย
นักดอก
แม่น
อืม
โอกาสที่จะได้คืนก็น้อย
ค้นคว้ายาก
โดย
อืม เป็นซานลอนแป้นแล้วก็นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
แต่กะบะก็บ่แล้ว รถคันเดียวในเรือนซ้ำจักบ่เอื้อย
แต่ว่า
โดย
อืม
ได้แต่ดิน แต่ว่าคืบหน้าเรื่องเรือนเรื่องหยังบ่มีบ่
มีอยู่ มีเสาแล้ว มีบล็อกแล้ว เพิ่น เพิ่นซื้อเครื่องมามีแต่สิย่อเสาเทคานก่อน
อื
โอ
ม
้
โดยๆ
พอแต่ค่าน้ำ
อือ
สิเริ่ม สิเริ่มมื้อใดแหละ
บ่รู้เพิ่นบ่เสี่ยงเพิ่นยังบ่ได้บอก
อืม อือ
เพิ่นว่าประมาณมื้อสองมื้อเพิ่นว่าแนวนี้
โอ้โอ้
อืม
ๆ ไคอยู่เนาะ แถวเดียวกัน
โดยๆหรือว่าอยู่บ้านสายบุญเนาะบ้านสายบุญที่สองว่าซั่นซะ
แม่น ๆ
แม่น
สายบุญที่หนึ่งคือทางน้องธงเนาะ
อืม
มีสายบุญที่สอง
คันเบื้องข้อยบ่อยู่หั้นบ่ทันได้มีผู้ใดไป มีแต่เขาอยู่ฟากฟากเขาอันนี้
อืมแต่ว่าทางเอื้อยนี่เพราะว่าบ่บ่ติดกันคือเขาแม่น้องหมวยบ่พัดเนาะบ่พัดน้องอัน
แม่น
อยู่ทางเข้าพู้นเนาะ
น้องมีน้องมีบ่พัดน้องหมวยติดกันเลย
บ่แม่นเขาดินหั้นดินเขาต่อกันเลย ไปฮอดบ่
แม่น
อืม
คือเอื้อยนี่อยู่เปี่ยวนะสมมุติอยู่แบบผู้เดียวเลยเนาะ
อืม
แม่น
แต่ปลายพู้นบ่
แม่นอยู่
บ่แบบว่ามาสับอยู่กับอันนั้นคนบ้านอื่น
อยู่ทางป่าพู้น
เออ
แนวใดก็พออยู่อยู่ดอก บัดเราได้ไปอยู่ไปหยังคุ้นเคยแล้วก็พออยู่
แม่น อืมแม่น
ก็บ่เป็นตาย้านดอกเนาะ
ข้อยสิบ่ได้มีแนวย้านใด
แม่นแม่น
ข้อย บ่ได้ย้าน
อืม
ย้านแต่ลูกบ่มีหม้องอยู่กับลูกบ่มีกิน
แม่น
บ่ได้มีแนวย้านนะชีวิตน่ะ มันเมื่อยแล้วมันท้อแล้ว มันหมดแล้วบางอย่าง
เฮ็ดหยังอยู่ซะ อ่า เดี๋ยวนี้หั้น
บ่ได้เฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้ค่ะ ข้อยอยู่เรือน เพราะว่ามีอันนั้น
อืม
แม่เพิ่นใจบุญเพิ่นฝาก เพิ่นฝากมาให้ พอได้ใช้ได้สอยเล็กเล็กน้อยน้อยก็ เอ่อ คุ้มก็บ่คุ้มดอก
โดยๆ
แต่ว่า
อืม
อืม
เพิ่นนั้นอยากให้อยู่นำลูกว่า ปะลูก แต่กี้ข้อยไปเฮ็ดเวียกอยู่โรงงานยาสูบเฮ็ดกลางคืน
แม่น ๆ ๆ
โอ
แล้วปะลูกอยู่ผู้เดียวแล้วเพิ่นละอิ
้
อ๋อโรงงานยาสูบชิโนพู้
โตน บ่อยู่ตลาดโลกนี่
โอ
มีโรงงาน
อืม
้
ยาสูบไฟฟ้านี่
อืม
แล้วไปเฮ็ดกลางคืนไปแล้วแต่ แต่หัวค่ำนี่แปดโมงเช้าจั่งมา แล้วเลาอิโตนลูก ลูกผู้หญิงเรือนก็บ่แน่นหนาแหละ
อือ ๆ ๆ
เพิ่นเลยฝากให้
โอ้บัดนี้หั้นช่วงที่เอื้อยไปนั่นคือนางน้อยน่ะอยู่สองคน
โอ้
โดย
บัดอยู่เรือนหลังนี้เลย
โดย
หวาน
อืม
ประตูก็คือเป็นปล่องอะ
ก็เป็นเบิดแล้วหยังก็พืชมันก็ลุเบิดแล้ว มันก็มีหยัง
โอ้คิดว่าโจรงัดโจรหยังซะ
มันลุหมดแล้ว มันบ่ได้แน่นหนา
อืม
อันนี้เอาเชือกมัด
ก็อยู่
อืม
ไว้ซื่อ
อยู่สามเนาะ
โดย
ก็รอ ๆ ไป สามปีได้บ่อนอยู่บ่อนเซาเนาะ
อืม
โดย
แล้วขออนุญาตถามเด้อ ทางอ้ายเพิ่นนี่จากไปโดนแล้วบ่
แต่ตุ้ยนุ้ยนี่ประมาณปีหนึ่งบ่หรือปีสองเดือนประมาณนี้แหละ
เดี๋ยวนี้เพิ่นได้จักปีแล้วคะ
ห้าปีแล้ว
โอ้ หลายปีเติบแล้วสามสี่ปีแล้วเนาะ
อ๋อหลายสี่สี่ปีแล้ว
อืม
สี่ปีประมาณสี่ปี
ที่ประมาณสี่ปีแล้วเนาะ
แล้วเอื้อยก็บ่ได้สร้างครอบสร้างครัวใหม่มาเลย
บ่
อยู่กับลูกกับเต้าเลย
อยู่กับลูก สิสร้างแนวใดเดะ จักไผสิมาเอาทุกข์แนวนี้
จ้ะ
<chuckles>
มันก็บ่แน่เดะเอ้ย
แล้วสองมาแล้วก็ลูกเราแหน่ ไผสิมาเลี้ยง
แม่น
ไผ มีไผอยากเลี้ยงดอก
อือ ๆ
แต่ก็อีกแง่มุมหนึ่งลูกข้อยก็ผู้หญิงแล้วข้อยก็บ่อยากได้แหน่
อืม อืม
ข้อยย้าน
ย้านคืออันนั้นเนาะ
แม่นหั้นแหละหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ
แม่น แล้วก็ย้านหลายอย่าง
ที่เราบ่รู้บ่เห็น
อืม
อืม
แต่มันสิเป็นแนวใดอนาคตเราต่อไปอีก
อืม จั่งใดเอามาพัดยากอีก
อืม
แม่นแม่น
อืม
พอจั่งว่าบ่เห็นเอื้อย
สับสน
ทางเอื้อยเพิ่น แต่เก่าเราไปถ่ายคลิปอยู่หั้นสิเห็นเอื้อยขี่รถจักรกายไปเนาะ
แม่น
แม่น ข้อยไป
แม่นบ่
มีรถแล้วไปรดเบี้ยบักม่วง
แม่น
เออ
อะเว้าถ้าไปถ่ายคลิปอยู่หั้นเห็นเอื้อยขี่รถกายไปอยู่เนาะ
อืม
แม่น คันมื้อใด ตอนแต่กี้เขามีรถแล้วเขาไปรดเบี้ยบักม่วงข้อย
แม่น
ข้อยสิออกไปรดเบี้ยบักม่วง
เออ
ๆบัดนี้บ่บ่มีรถ
อืม
ก็บ่ได้ไป
มันยากอยู่เนาะไปทางนั้นทางนี้ก็สะมุกเดะ หรือว่าเราจักสิเว้าเรื่องรถเรื่องรางอะเนาะ
โอ้ยแม่นหั้นแหละ
สิไปยืมของหมู่ก็บ่กล้าเนาะเอื้อยเนาะ
ยืมก็โดนถ้าจำเป็นก็ยืมได้อยู่โดนโดนเทื่อ
สมมุติคือ แม่น
ลามเทื่อเนาะ
หนึ่ง
ลางเทื่อบัดเรายืมหลายเทื่อเราก็เกรงใจเพิ่นเนาะ
ไปตลอดก็บ่ได้
แม่น
ก็บ่กล้าแหน่บัดนี้
อืม
หนึ่งมาก็ย้านมัน มันเสียมันหยังจั่งซี้เนาะเอื้อยเนาะ
แม่น ไปเสีย
เป็น
รถนี่
มาบัดยากอีก
เป็นโทษเป็นหนี้เพิ่นเนาะ
สำคัญที่สุดเลยอะเนาะรถนี่
แม่นแม่น
บ่เสียก็เพมาบัดนี้ก็ยาก ก็สมมุติเขาขี่ไปแล้วมันสิเพ แล้วเราขี่ไปเพตื่ม ก็
อืม
ตื่มไปอีก ยากอีก
ลำบากอีกเนาะ
แม่
อืม
เออ
น ยากไปอีกสะมุกเอ้ย
เออ ๆ ๆ
เนาะ
โอ้ ลูกสาวสองคนนี่แม่นรอบแลงไปรับบาดเดียวบ่
แม่น ไปตอนเช้าแล้วก็รอบแลงมาบัดเดียว
แล้วผู้ใดสิไปรับ
อืมจั่งพอ
มีลูกเพิ่นไปเรียนอยู่นำกันเดะ
โรงเรียนไกลบ่เอื้อย
มา หลักหก หลักหกหลักแปด
หลักหก อืม
อืม
น้องอยู่หลักหก เอื้อยอยู่หลักแปด
โอ้
หลักหกกับหลักแปด
เอื้อย ผู้ใหญ่นี่จักปีแล้วซั้นน่ะเอื้อย
สิบเอ็ดปีแล้วเดะ
อ
อืมื
ม อือ ๆ แล้วเป็นจั่งใดซะเรือนชานข้าวน้ำซ้ำปลามีอยู่บ่
โอ้ ข้าวกัน แต่เพิ่นซื้อมาก็เบิดแล้วก็ซื้อไปเทื่อละโลสองโล
อ
อืม
ืม
ก็ซื้อไปจั่งซั้นแหละ
โดย
ซื้อหลายเราก็บ่มีเงิน สิเบิดเงินผู้ใหญ่ใจดีมาให้หั้นแหละ จ่งไว้แนวอื่นแหน่เดะ ลูกไปโรงเรียนเดะแต่ละมื้อ
อืม
อืม
ค่าน้ำมันรถอีก ถึงว่าบ่ บ่มีรถเองก็ต้องจ่งไว้ให้ลูกไปโรงเรียนแต่ละมื้อ
ลางเทื่อแบบแนว
เจ็บเป็นเอ็นอุ่นอีก
แม่นๆ
ยามจำเป็นคับขันเนาะ
แม่น แม่น
อืม
อืม
ว่าก็คิดว่ายังต่อเนาะอืมยัง
มันบ่ได้พอสิว่าอันนั้นดอก
ยังแบบ
อืม กับหนึ่งมาเราก็บ่มีเสาหลักเสาครึ่งแบบผู้หาเนาะเอื้อยเนาะ
แม่น บ่มีผู้หา
อืม
อืม ก็ลำบากแหน่บัดนี้เลี้ยงลูกสองคนเลาก็ดายพ่อแม่
ที่
หรือว่าทางเอื้อยหรือว่าเลี้ยงลูกใหญ่นี่ก็โอ้ยถือว่าเก่งที่สุดแล้วเอื้อยเนาะ
พี่น้องเอ้ย อืม
ถือว่าผู้หญิงผู้เดียวเนาะสมมุติเนาะเลี้ยงลูกเนาะ
บ่เก่งก็เก่งเอาแหล้วเนาะเอื้อย
มัน
แม่นมัน
มันจำเป็นเนาะ
จำเป็นแล้ว
จำเป็น
มันจำเป็นเนาะ
เดะ มันคุ้มค่าแหละแม่น
บ่เก่งก็ต้องเก่งเอาเนาะอืม
ยืนเอานี่แหละ
คุ้มค่าแล้วเดะ
ก็
ก็คือเอื้อยเลาเว้าหั้นแหละแบบ
อืม
บ่มีแนวย้านแล้ว ย้านแต่ลูกบ่มีอยู่มีกินเนาะ
แม่น
อืม
สำคัญที่สุดก็คือแบบนั้นแหละ
อืม
อืม
คือเขาถามว่านอนนี่บ่ย้าน
อืม
จักสิย้านไปไส
อือ
อืม
คันเขาสิฆ่าก็จำเป็นนั่นแหละ เฮ็ดแนวใด
ก็แล้วแต่
ฮอด
แม่น
เนาะเอื้อยเนาะ
มื้อฮอดมื้อมันซ้ำติเอื้อย
มันบ่ได้มีหยังเดะ
อืม
เขาอยากได้หยังก็ให้เขาเอา
อืม
อืม
มันบ่มี
เวลายามฟ้ายามฝนบ่รั่วแม่นง่ายบ่นี่เอื้อย
รั่วแหล้วยามฝนทางหน้ารั่วทางหลังหั้นได้บ่เสี่ยงได้เพิ่นซื้อมาให้หั้น เพิ่นมุงให้นะยามฝ้
โอ
อืม
นปีกายนี่บ่ได้มีหม้องอยู่เดะมันรั่วจุกจุกเลย
พอเพราะว่ามีบ่อนซนเนาะ
บ่ พอได้มีหม้อง
ไม้
พอ
ซนเลย
ค้ำขึ้นก็เป็นไม้ไผบ้าน
บ่อนนอน
ไม้ไผ่เบิด
มี
ไม้ไผ่
เออ
ไม้ไผ่เฮ็ดนี่อันนี้ทาง
เบิดเลย
อืม
ทางในเฮ็ดเอื้อยนี่
ไม้ไผ่เบิด
บ่มีไผก็เฮ็ดให้
คนในบ้านนี่แหละเฮ็ดให้
อ๋อ
อืม อั่น ขออนุญาตถามเด้อแบบว่าแบบ อั่น ดินดอนตอนหญ้าแบบพ่อแม่เดะก็บ่มีบ่
เลาบ่มี พ่อแม่ก็ไปอยู่ดินเขาอยู่หลักเก้าหลักสิบพู้นเลาว่าอยู่ดิน้เขารับจ้างเฮ็ดนาก็บ่มี
โอ โอ้ เพิ่นก็บ่มีคือกันเนาะ
อื ม
แม่น
โดยๆ
อืม
มีเอื้อยมีน้องจักคนซั้น
เจ็ดคนพู้นแหละ
อืมแบบ
อืม
ไผก็บ่มีเนาะว่าซั่นซะ
โอ้ย
ต่างคนต่างไปแบบ
ครอบครัวของไผของมันเนาะ
ไผก็เนาะ
กุมปากท้องไผมัน
เขาบ่ได้นั่น เขาคิดว่า
โดย
บ่ได้มีนะ เขาบ่มีนะ
อืม
เขาบ่มาขอกินนำเราก็เราละดีหั้นแหละ
อืม <chuckles>
อืม
บ่ได้มีครอบครัว ว่าพื้นว่า ว่าพื้นผู้ชายสามคนเขาก็บ่ได้เป็นตา
โอ
อื้ ม
หญิงสี่บ่
แม่น
อืม
ผู้หญิงก็คือเห็นอยู่เขาก็บ่ได้มี
โดย
เลาะเบิ่งทางตูบน้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ย บ่อนทางเอื้อยเพิ่นอยู่อาศัยเนาะ อืม
แตกแล้วยังบ่ได้ไปเปลี่ยน หากะแตกสองมื้อ
โอ้ทางอันตรายบ่เนาะอันน่ะพืชเรือนพืชหยังเราก็ได้
เออเนาะ
ไปอยู่พืชน่ะมันมันบ่มีหยังแล้วมันหักไปแล้ว
อืมอันนี้บ่ต้องเอ่ยถึงอันนี้หัวแน่นอนอันนี้
แม่น โอ้
อืม
ก็สิแม่ก็มันดี มันอยู่นอกนี่มันบ่อยู่บ่ได้มันรั่ว
โอ้
ก็ยากลำบากอยู่เดะเนาะ มันอยู่มันเซาก็ได้
น้ำในก็ไปซื้อก็มีรถรางไปก็ยากอยู่เดะเนาะ
ขอใช้น้ำเพิ่นเลย
น้ำกินน้ำหยังอะ
เวลาเขาไปซื้อขายเขา
มันบ่ซั่นซะเนาะถ้ารอนะเนาะ
แม่น
ถ้ารอหรือว่าเบิ่งหมู่นะ มันยากเนาะ
เขาไปซื้อเอาอยู่นอก
ถ้าเรามีรถมีรางก็สิง่ายแหน่สบายแหน่
แม่น
อืมเนาะ
นึ่งข้าวนึ่งน้ำนึ่งใช้ซั่นนี่
เด้
เอ้านี่เลยบ่
อืม
อืม
ได้มีเรือนครัว
อ๋อ
อืม
อืม
บ่ได้ห่มกอไม้ไผ่แหล้วเนาะ
ยาม
อืม
ยามฝนก็ตูดเข้าไปในหั้น
กอหน่อไม้
โอ้โฮ
อืมยามฝนบ่ตกก็ออกมานี่บ่อ้าวกอหน่อไม้ออกไปหมกส้มบ่
ไผสิเอามาให้จ้ะอันนั้น
บ่อันนั้นของเพิ่นของลูกเพิ่นเพิ่นห้อยไว้
โอ
อื้ ม มันบ่บูดบ่คือไว้บัดนั้น
โอ้
จักนำลาวแล้วบ่เห็นเลามา
อื ม
อืม
อืมเพราะฉะนั้นมื้อนี้ทางสาวมุกดาก็อ่ามีน้ำจิตน้ำใจเล็กๆน้อยๆเนาะมาให้เพิ่นไว้
โอ้
อืม
ซื้อข้าวเด้อเนาะ
ใช่
บ่ได้ซื้อหยังมาต้อนเพิ่น
อืม
แม่น
ถือว่าเข้ามาเป็นแบบกะทันหันเนาะแบบเพื่อเราก็บ่เคยเข้ามาจักเทื่อ
ทางเข้ามาเนาะจัก
แม่นแม่น
ทางเข้ามาแบบ <chuckles>
สิรอดบ่รอด เออ
ก็คืออยู่ไกลไกลไปหน่อยหนึ่งเราก็ว่าสิกลับแหละ
โดย
แม่น
บัดนี้น่ะทางเอื้อยเพิ่นว่าเด้ตามทางรถเพิ่นน่ะเข้าไปว่ะ
โดย
คิดว่าบ่คงสิบ่ไกลปานใดดอกว่ะ
แม่นแม่น
เอาจั่งใดก็
อืมสู้ๆ
จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ
อ่ะ นี่ก็ซื้อหมากโมมาต้อนมาฝาก
อืม
ขอบใจหลายๆเด้อ
<laughs> ซื้อติดรถมาพ่อพี่น้องเอ้ยไว้ให้ลูกๆกินเนาะ
โดย
หลังจากเพิ่นมาแต่โรงร่ำโรงเรียน
มาก็ บ่เห็นลูกเพิ่นซ้ำเนาะ
แม่น
อืม
เพื่อน
แม่น
มีแต่เพิ่นมาหาเพิ่นมีแต่ตอนแลงคันมื้อเข้าโรงเรียนแม่นสิบโมงครึ่งห้าโมง
อืม
อ
ได้เห็น
อืม
ืม
โอ้
คันวันเสาร์วันอาทิตย์ได้เห็น
อยู่เบิดมื้อเนาะ
แม่น
ช่วงนี้ก็ได้ออกไปดินใหม่อยู่บ่ซั้นเนาะค่ารถเสีย
อืม
บ่มีรถมีรางเนาะก็ยากแหน่นะ
ไปมื้อเพิ่นมาถอกแหหั้นยืมรถเพิ่นไปหาเพิ่นพาไป
อืม
อืม
มันก็ยากยากแหน่เพราะว่าเราบ่มีรถเนาะ
แม่น
โดย
ยากยากเนาะสมมุติ
แต่กี้มีรถแล้วเจ้าสิเห็นดอกเขากายไปไปหดเบี้ยบ่อยทุกๆ
อื
มี
แลงยามไปตอนแลง
มอืม
เห็นอยู่
น่ะค่อยไป
เห็นอยู่เวลาออกไปถ่ายคลิปในหั้นเนาะ
อืม
โดย
เห็นนางเอื้อยเพิ่นกลายไปอยู่เนาะ
แม่น
อืม
พอจากบ่เห็นเอื้อยเพิ่นกลายไปโดนเติบไปเนาะ
แม่นแล้วได้สองอาทิตย์ประมาณนี้แหละ
อืม เนาะ
โดย
โดย อะ จั่งใดทางเราก็ขอตัวกลับก่อนเด้อเนาะมื้อหน้ามื้อในมาเยี่ยมมายามใหม่
แม่นเนาะจั่งใดก็สู้ๆเด้อเอื้อยเด้อเนาะ
โดยสบายด
โดย
สีบายดีสบายดี
สำบายดีโด
ขอบใจหลายๆ
โดย
ยเนาะ
โอเคพ่อพี่น้องเอ้ย ก็สิประมาณนี้แหละเนาะ ทางเราก็บ่เคยเข้ามาจักเทื่อพ่อพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ทุกทุกคนเนาะ ที่ว่ายังลำบากและก็ยังบ่พ้นบ่ฟู อ่า ความนี่ล่ะพ่อพี่น้องเอ้ย ลำบากปากท้องนี่ล่ะ พากันหากินหาอยู่สู้ต่อไปพ่อพี่น้องเอ้ย จั่งใดคลิปนี้เนาะทางสนองก็สิได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะถ้าผู้ใดเนาะผู้ใหญ่ใจบุญท่านใดอยากช่วยเหลือทางเอื้อยเพิ่นเข้ามาก็ติดต่อพัวพันทางสนวนได้เด้อพ่อพี่น้องเนาะทางสนองก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้ ทุกทุกท่านพ่อพี่น้องเอ้ยถ้ามีน้ำใจเล็กๆน้อยๆช่วย กันไปพ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดี